ผีนางตานี ทิดมั่นอายุ23กว่าๆ เขายังไม่มีเมีย เขาได้บวชเป็นพระตั้งแต่อายุ20 เขาเพิ่งลาสิกขามาเป็นฆราวาส พ่อของทิดมั่นทำไร่ทำนาทำสวน โดยเฉพาะทำสวนกล้วย ทิดมั่นก็เลยทำตาม ทิดมั่นเมื่อเขาลาสิกขามาแล้ว เขาก็เป็นคนขยันอยู่ เวลาเขาว่างเขาจะช่วยพ่อทำไร่ทำนาทำสวนบ้าง อยู่มาวันหนึ่ง ทิดมั่นเหน็ดเหนื่อยจากการตัดหญ้าในสวนกล้วย เขาก็เลยนอนพักผ่อนที่เถียงนา ทิดมั่นเขาได้นอนหลับไปพักหนึ่ง แล้วเขาก็ฝันไปว่ามีนางตานีเดินเข้ามาหา ในความฝันของเขาบอกว่าเขาได้พูดได้คุยกับนางตานี คุณมาทำอะไรครับแถวนี้ ทิดมั่นถาม ฉันมาเดินเล่นค่ะ แล้วทำไมคุณแต่งตัวโบราณครับ โบราณแบบไหนคะ ฉันไม่รู้ ฉันก็แต่งตัวแบบนี้มาตลอด ก็คุณใส่ชุดไทยมีผ้าสไบคาดบ่า อ๋อ หรือคะ ใช่ ฉันไม่เคยเห็นไม่เคยพบคุณมาก่อน และไม่เคยเห็นผู้หญิงสวยๆเหมือนคุณ คุณชื่ออะไรหรือคะ ผีนางตานีถามกลับ ผมชื่อทิดมั่นครับ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ ครับ ทิดมั่นมองซ้ายมองขวา แล้วหันกลับมาถามผีนางตานี แล้วคุณล่ะครับ ชื่ออะไร ฉันชื่อนีค่ะ ยินดีที่รู้จักครับ ค่ะ แล้วบ้านคุณอยู่ที่ไหนครับ อยู่ในสวนของคุณนี่แหละค่ะ ทิดมั่นรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาก็รู้ว่าตัวเองฝันไป ฝันไปเองหรือเรา ทิดมั่นทำหน้าตาเซ็งๆ วันต่อมาทิดมั่นมาที่สวนกล้วยในเวลาตอนกลางคืน เขาได้เห็นนางตานีเดินออกมาจากต้นกล้วย แล้วเธอก็เดินไปเด็ดดอกหญ้าแล้วนำขึ้นมามองดู สักพักเขาก็เห็นนางตานีเดินกลับหายตัวเข้าไปในต้นกล้วย ในขณะที่ทิดมั่นซุ่มมองดูผีนางตานีอยู่นั้น เขาเห็นผีนางตานีเดินออกมาจากต้นกล้วยอีก ทิดมั่นอุทานด้วยความตกใจ หา ผีนางตานีหรือนี่ ผีนางตานีเดินมาชมสวนกล้วย ทิดมั่นก็แอบซุ่มตามไปดู แล้วผีนางตานีก็รู้ว่าทิดมั่นแอบซุ่มตามมา ก็หายตัวไปปรากฏกายยืนอยู่ข้างๆทิดมั่น มาสวนกล้วยตอนกลางคืนมาทำอะไรจ๊ะ ทิดมั่นได้ยินเสียงก็หันไปมองดู เห็นผีนางตานียืนอยู่ข้างๆ โธ่ ตกใจหมดครับ มาไม่ซุ้มไม่เสียงเลยครับ คุณมาทำอะไรคะ ตอนกลางคืน มาเอาตะไคร้ไปใส่แกงปลาครับ วันนี้ผมทอดแหได้ปลาช่อนตัวใหญ่ครับ คุณทอดแหเป็นด้วยหรือคะ เป็นครับ เออครับ ผมขอถามคุณหน่อย ทำไมผมไม่เห็นคุณในตอนกลางวัน หรือว่าคุณเป็นผี ฉันจะบอกคุณตามตรงและคุณอย่าตกใจนะคะ ครับ ผมไม่ตกใจหรอก ฉันเป็นผีนางตานี ฉันสิงสถิตในต้นกล้วยที่คุณเห็นนั่นแหละ ครับ ผมเข้าใจ ทิดมั่นสงสัยก็เลยถามนางตานีต่อไปว่า ถ้ากล้วยต้นนั้นออกเครือออกหวี แล้วแก่ตาย เจ้าจะอยู่ที่ไหน ฉันก็จะย้ายไปอยู่ต้นใหม่เรื่อยๆ จนกว่าวิญญาณของฉันจะสิ้นอายุขัย นางตานีมองไปรอบๆ แล้วหันกลับมามองทิดมั่น แล้วถามกับเขาว่า คุณยังไม่มีเมียหรือคะ ยังครับ ผมเพิ่งสึกมาได้แค่เดือนเดียว ค่ะ ฉันเข้าใจ ถ้าผมอยากจะพบอยากจะเห็นคุณ ผมจะทำยังไงบ้างครับ มีอยู่สองวิธีค่ะ ฉันจะบอกคุณ หนึ่งให้คุณตัดเอาโคนเหง้าต้นกล้วยไปแกะสลักเป็นรูปผู้หญิง แล้วเอาวางไว้ในภาชนะ เมื่อคุณต้องการอยากจะพบฉัน คุณก็ตั้งจิตอธิษฐาน แล้วเรียกฉันออกมา วิธีที่สอง คุณก็มาหาฉันที่นี่แหละค่ะ ถ้าคุณอยากจะพบฉัน ก็เรียกชื่อฉัน ให้ฉันออกมา เอาวิธีที่สองก็แล้วกันครับ ง่ายดี ตกลง จ้า ตกลง จากนั้นผีนางตานีก็บายบายทิดมั่น เดินหายเข้าไปในต้นกล้วย เช้าวันต่อมาทิดมั่นก็ไม่ได้บอกกับใครว่า ตัวเองพบเห็นผีนางตานี เมื่อคืนฝนตกแรง นายสอนไปหาส่องจับกบได้หลายตัว เขาก็เลยเดินเข้ามาหาทิดมั่น เพื่อจะขอดอกหัวปีกล้วย ไปหมกใส่กบ ทิดมั่นยืนอยู่ที่หน้าบ้าน เขากำลังจะไปที่สวนพอดี เมื่อนายสอนเดินเข้ามาใกล้ๆ เขาก็บอกกับทิดมั่นว่า พี่ผมขอดอกหัวปีหน่อยนะ นายจะเอาไปทำอะไร ผมจะเอาไปหมกใส่กบครับพี่ ไปเอาเลยที่สวน ครับพี่ ทิดมั่นนึกขึ้นมาได้ทันทีว่ามีต้นกล้วยต้นหนึ่งมีผีตานีสิงสถิตอยู่ ต้นกล้วยต้นนั้นมีดอกหัวปีอยู่พอดี เขาก็เลยบอกกับนายสอนที่กำลังจะเดินหนีไป เออ นายสอน นายสอนหันหน้ากลับมา อะไรครับพี่ นายอย่าไปเอาดอกหัวปีที่ต้นกล้วยที่ข้าผูกผ้าไว้นะ ทำไมล่ะครับพี่ ถ้าพี่บอกนายแล้ว นายอย่าไปบอกกับใครล่ะ ครับพี่ ผมไม่บอกกับใครหรอก เพราะต้นกล้วยต้นนั้นมันมีผีตานีสิงสถิตอยู่ หรือพี่ ใช่นะสิ เมื่อตอนค่ำๆ ทิดมั่นก็มาหานางตานีอีก เขาเรียกนางตานีสองครั้ง นางตานีก็เดินออกมา คุณมาแล้วหรือคะ ครับ ผมมาแล้ว ฉันคิดถึงคุณมากค่ะ ครับ ผมก็คิดถึงคุณ จากนั้นทิดมั่นก็เดินเข้าไปกอดผีนางตานี ผีนางตานีก็กอดทิดมั่นนิดนึงเพราะโดนมือของทิดมั่นโอบกอดไว้ แล้วทิดมั่นก็จูบที่หน้าผากวนมาที่แก้มของนางตานีเบาๆ ผมอยากเจอคุณทุกวันเลยครับ ค่ะ ฉันก็เหมือนกัน จากนั้นทิดมั่นนางตานีก็ปล่อยมือถอยห่างออกจากกัน สวนกล้วยของพ่อทิดมั่น ชาวบ้านต่างก็รู้ว่าเป็นสวนค่อนข้างใหญ่ มีเนื้อที่ไม่ต่ำกว่า5 ไร่ อยู่ติดถนนใหญ่ สวนกล้วยของพ่อทิดมั่นมีล้อมรั้วบ้าง ไม่ล้อมรั้วบ้าง อยู่ติดถนนใหญ่ บางครั้งผู้คนผ่านไปผ่านมา ก็แอบเข้าไปในสวนกล้วยของพ่อทิดมั่น โดยไม่มีใครรู้ อยู่มาวันหนึ่ง นายพรกับนายทองกลับมาจากการเที่ยวงานบุญ นายพรปวดเยี่ยวมากก็เลยบอกนายทองจอดรถที่ข้างทาง สวนกล้วย เฮ้ย เอ็งจอดรถก่อนได้ไหม ข้าปวดเยี่ยวมาก นายทองได้ยินเสียงของนายพรบอกก็จอดรถข้างทาง ซึ่งถนนข้างทางที่เขาจอดตรงกันกับสวนกล้วยของพ่อทิดมั่น แกรีบไปเลย นายพรปวดเยี่ยวมากก็รีบลงรถมอเตอร์ไซค์รีบไปเยี่ยวในสวนกล้วยของทิดมั่น อยู่ในสวนกล้วยค่อนข้างมืด แสงไฟสองทางก็ไม่มี เขารีบเดินไปเยี่ยวไม่ดูเขาเยี่ยวรดโคนต้นกล้วย ผีนางตานีมาเห็นก็รู้สึกโกรธมาก ทำลมแรงพัดต้นกล้วยหลายต้น ใบกล้วยปลิวไปมา นายพรหันมองต้นกล้วยใบกล้วยปลิวไปมา แล้วหันมามองเห็นผีนางตานียืนอยู่ข้างต้นกล้วย ก็ตกใจเป็นอย่างมาก นายพรเห็นผีนางตานีก็รีบสาวเท้าวิ่งหนีออกไป รีบไปเลยเพื่อน ผีหลอก ผีลงผีหลอกอะไรวะ จากนั้นนายทองก็ขับมอเตอร์ไซค์พานายพรหนีออกไป ทิดมั่นเขาก็มีผู้สาวอยู่ เขากำลังคบหาดูใจกับนางเกสร นางเกสรซึ่งเป็นลูกผู้ใหญ่บ้าน เธอเป็นสาวสวย เธอเป็นนางงาม เธอเคยประกวดเป็นเทพี และเธอได้รับตำแหน่งเป็นเทพีสงกรานต์ นางเกสรเขาเคยมาที่สวนกล้วยของทิดมั่นอยู่ เธอพาแม่ของเธอมาพันกล้วยไปปลูก ทิดมั่นกับนางเกสรก็เป็นแค่คนรู้จักเท่านั้น ต่อมานางลันจวนซึ่งเป็นสาวแม่ม่าย เธอแอบเข้ามาในสวนกล้วยของทิดมั่น เพื่อจะเอาดอกหัวปีกล้วย เธอจะเอาดอกหัวปีไปใส่แกงปลา และนำดอกหัวปีไปตากแห้ง เพื่อนำดอกในหัวปีมาใส่ในตลับสีผึ้งสีปาก เพื่อที่จะได้มีเสน่ห์เมตตามหานิยมมากขึ้น เวลาพูดจาตามอาจารย์บอก นางลำจวนเดินมาในสวนกล้วย เธอเห็นต้นกล้วยต้นหนึ่งมีผ้าผูก และมีดอกหัวปีอยู่ด้วย เธอกำลังจะเดินมาบิดเอา แต่ทิดมั่นตะโกนบอกว่า อย่า อย่าบิดเอาดอกหัวปีต้นนั้น เมื่อทิดมั่นเดินเข้ามาใกล้ นางลำจวนก็ถามเขาทันที ทำไมล่ะคะ ทำไมไม่ให้เอาดอกหัวปีต้นนี้ ก็เพราะต้นกล้วยต้นนี้มันมีพรายตานีสิงสถิตอยู่ไง ต้นกล้วยต้นนี้หรือคะ มีผีตานีสิงสถิตอยู่ ใช่ครับ ที่ต้นกล้วยต้นนี้มีผีตานีอยู่ ถ้าคุณอยากจะเอาดอกหัวปี ให้ไปเอาที่ต้นอื่นครับ มีเยอะแยะ ขอบคุณมากค่ะ นางลำจวนก็เดินไปหาเอาดอกหัวปีที่ต้นอื่น ส่วนทิดมั่นเดินกลับไปที่บ้านของเขา ทิดมั่นคบกับผีนางตานีและรักกับผีนางตานีได้3 เดือน ทิดมั่นก็เลิกคบกับผีนางตานี เพราะรู้แล้วว่าคนกับผีไปกันไม่ได้ ต่อจากนั้นผีนางตานีก็ไม่ออกมาให้ทิดมั่นได้พบได้เห็นอีกเลย